ครับเจริญธรรมสำนึกดีครับวันนี้หมอแตงก็เข้าป่าเหมือนทุกวันนะครับ พบกับหมอแตงได้ทางช่องหมอแตงบ้านราชนะครับ ต้นนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ต้นบกกระบกคายบกคาย ที่เขาเอาไปกินแจ้ที่ลงคลิปไปแล้วนะครับเบื้องเที่ยวที่แล้วเนี่ย ก็จะเป็น แก้ไอสิบปี แต่คนนี้เป็นยังไม่ถึงสิบปีเนาะเป็นแค่หกปีพอไปกินแค่สามชุดก็หายแล้ว ทีนี้พอหายแล้วนี่ก็ มีคนโทรเข้ามาสั่งอีกหมอแตงก็เลยจำเป็นต้องได้มาตัดเอา เวลาตัดเราก็ไม่ต้องไปทำลายต้นมันนะครับเอาแค่กิ่งก้านพอกิ่งเล็กๆพอไปสับสับสับก็มีประโยชน์มีคุณค่าเหมือนกันกับ ต้นลำต้นเหมือนกันกับรากนะครับถ้าช่วงนี้ฝนตกแล้วเนี่ย ก็จะจำเป็นต้องใช้พวก กิ่งก้านใบ ดอกลูกฝักนะครับ วันนี้ก็อันนี้ลงไปแล้วเดี๋ยววันนี้หมอแตงจะพาไปดู เถาอีกเถาหนึ่งที่แก้ปวดเมื่อยได้ดีบำรุงกำลังบำรุงกำหนัด ใช้ควบคู่กันกับยาสมุนไพรตัวอื่นนะครับ แล้วก็จะช่วยให้เส้นเอ็นเรานี่คลายกล้ามเนื้อได้ดีมาก โอ้รู้สึกคันบ้างนะครับ เพราะว่าขึ้นต้น กระบอกคายมาเมื่อกี้นี่ ไป วันนี้จะพาไปดู เถาเครือนะครับชนิดนี้ เป็นลักษณะยังไงตามมาเลยครับ บุกป่าฝ่าดงนะครับ ช่วงนี้ นี่นะครับพอมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นดอกแล้ว ดอกเป็น หางกระรอกเลยนะครับยาวขึ้นมาอ่านี่ดูลักษณะดอกไว้ก่อน ทีนี้เราไปดูลักษณะเถากันครับ นี่ครับลักษณะดอก ครับพอมาถึงตรงนี้เราก็จะมาเห็นโอ้โหเป็นเถาวัลย์เต็มไปหมดเลยนะครับแถวนี้ มีแต่ สมุนไพรทั้งนั้นเลยแล้วก็มีแต่เถา แบบนี้ทั้งนั้นเข้ามาดูใกล้ๆครับนี่ จะเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อไปนะครับ เป็นข้อเล็กข้อน้อยไปลำใหญ่ก็จะเป็นข้อใหญ่ออกช่อออกดอกตามข้อตรงนี้เลยครับ ทีนี้ เถาพวกนี้นะครับอันนี้เขาจะเรียกว่า มุยขาว มุยขาวหรือม้ากระทืบโลงขาว หรือเมื่อยขาวนะครับอันนี้เวลากินเอาไปต้มกิน ต้มกินก็กินครั้งละหนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือของคนป่วยเป็นหลักนะครับ ทีนี้บางคน เอ่อก็จะเอาไปแก้ปวดเมื่อยบางคนก็จะเอาไปบำรุงกำหนัดนะครับตัวนี้เพราะว่าในหนังสือเนี่ยก็จะเขียนไว้ว่าเป็นม้ากระทืบโรงขาวแต่ลักษณะสีขาวนี่จะไม่ดีเท่าสีแดง ส่วนใหญ่หมอจะนิยมใช้สีแดงมันจะแก้น้ำเหลืองเสียได้ด้วย แก้ปวดเมื่อยได้ดีนะครับ พอเวลา เป็นน้ำเหลืองเสียพวกเปื่อย เน่าไปทั้งตัวเนี่ย ก็จะใช้ตัวนี้ร่วมกันกับยาตัวอื่นไปด้วย หรือถ้าปวดเมื่อยธรรมดาแล้วก็เอาตัวนี้แหละไปต้มกิน กินเฉพาะมันก็ได้นะครับ ทีนี้อ้าวมาดู มาดูข้างในเขาหน่อยนะครับ เราก็จะหาตรงที่ เอ่อไม่ต้องทำลายมาก เพราะเครือนี้เนี่ย มันขาดไปแล้วนะครับนี่เราก็จะตัดออกแค่นี้ เราก็ดูไปด้วยนะครับ ไส้ในจะเป็นวง แต่จะไม่มีรัศมี รัศมีก็หมายถึงว่าเหมือนแสงพระอาทิตย์ขึ้นจึ๊ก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  ตัวนี้มันก็จะเป็นฉีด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 เฉยๆอันนี้เรียกว่า เมื่อยขาว แต่ถ้าเป็นสีแดงปุ๊บเนี่ย เปลือกข้างนอกนี้ก็จะแดง อันนี้มันเป็นสีขาว มันไม่แดงนะครับ แล้วก็ พวกลูกนี่ก็จะ ออกลูกดก แต่ถ้าเป็นเมื่อยแดงเนี่ย ออกนิดเดียว ตัวนี้นะครับทีนี้พอถ้าเรารู้จัก เอ๊ะเดี๋ยวยังไม่ได้ให้ดูใบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใบกันนิดนึง
อืมอืม
ใบก็จะเป็น ใบสีน้ำเงินเข้มเงานะครับ ออกแซม เหลืองอ่อนๆนิดๆแตกออกเป็น คู่ แล้วก็ เนี่ยเป็นสามใบพูดง่ายๆก็คือสามใบหนึ่งสองแล้วก็สามตรง จะเห็นเป็นสามใบอยู่ตลอดนะครับ อันนี้ก็สามอันนี้ก็สามเนี่ย ลักษณะคู่ ลักษณะสาม สามใบอย่างนี้เงาๆนะครับ นี่นะครับลูกของเขา อันนี้ลูกยังไม่แก่ แต่ถ้าลูกแก่ โอ้จะเป็นช่อเป็นยวงสวยงามมากนะครับนี่ กินแล้วถ้าปวดเมื่อยก็กินตัวเดียว แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าถ่ายไม่ออก ก็อย่าลืมใส่พวก แก่นลั่นทมเข้าไปรับรองเลยครับเที่ยวนี้ขี้ดีพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้ ตัวนี้แก้เมื่อย ถ้าอยากให้ผายลมด้วยก็ใส่ กำแพงเจ็ดชั้นเข้าไปด้วยมันจะผายลมทั้งถ่ายทั้งผายลมทั้งแก้ปวดเมื่อยได้ดีนะครับสามตัวนี้แค่นี้เราก็จะมีสุขภาพที่ดีแล้ว ครับ ได้มาจากป่าแล้วนะครับนี่ก็มาล้างสักหน่อย ครับแล้วเราก็จะเอามา ตัดเป็นชิ้น สานบางๆตัวนี้มันจะไม่มีรัศมีมันจะเป็นสีขาว ถ้า มวยแดงหรือม้ากระทืบโรงแดงเนี่ยมันจะเป็นมีรัศมี อันนี้พอฝานออกมาแล้วก็จะเป็นเรียบๆเป็นเส้นเป็นเส้นธรรมดานะครับ ทีนี้ก็เอาประมาณนี้แหละหนึ่งกำมือ เดี๋ยวหมอแตงจะต้มให้กิน บางคนบอกว่าใช้หม้ออะไรได้บ้าง โอ้เราก็ใช้ได้เลยหม้อนี่ หม้อสแตนเลสหม้ออลูมิเนียมหม้อ อะไรก็แล้วแต่ต้ม หรือบางคนชอบ วิถีชีวิตบ้านๆเขาก็จะไปต้มใส่หม้อดินแต่วันนี้หมอแตงจะต้มในกระติกน้ำร้อน เราก็ใส่ลงไปเลยล้างให้สะอาดแล้วก็ ใส่ลงไป เสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวรอให้มันร้อนดีเดี๋ยวหมอแตงจะกินให้ดู อันนี้เดือดแล้วนะครับนี่เราก็มากดกินเลย น้ำก็จะออกสีเหลืองๆสีชานะครับ โอ้น่ากินนะครับ เห็นไหมครับ มีทั้งกากมีทั้งอะไรด้วยข้างใน แต่ว่าเอาไว้ก่อนนี่ต้มได้แล้วนะครับนี่
ครับนี่
เป็นตัว ทีนี้ได้สี ออกเหมือนชาเลยสีเหลืองๆนะครับ เย็นแล้วเราก็มากิน รสชาติดีนะครับขมนิดๆเอาละครับ ถ้าทำไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงว่าต้องใช้ หม้อชนิดไหนมีหม้อชนิดไหนก็ต้มชนิดนั้นแหละครับกินได้เลยครับ